เรื่องการสะกดคำมาตราแม่กบ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
มาตราแม่กก มาตราแม่กก คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด และคำที่ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กกกันดีกว่าค่ะ ปาก คำว่าปาก มาจาก ปอปลา ผสมกับสระอา และกอไก่ สะกดว่า ปอ อา กอ อ่านว่า ปาก ถูก คำว่าถูก มาจากท้อถุง ผสมกับสระอู และกอไก่ สะกดว่า ถอ อู กอ อ่านว่า ถูก โบก คำว่าโบก มาจากบอใบไม้ ผสมกับสระโอ และกอไก่ สะกดว่า บอ โอ กอ อ่านว่า โบก ผูกเชือก คำว่าผูกเชือกสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าผูกมาจากผอผึ้งประสมกับสระอูและกอไก่สะกดว่า ผอ อู กออ่านว่าผูก คำว่าเชือกมาจากชอช้างประสมกับสระเอือและกอไก่สะกดว่าชอ เอือ กออ่านว่าเชือก รวมเป็นผูกเชือก ปลูกผัก คำว่าปลูกผักสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าปลูกมาจากปอปลาลอลิงประสมกับสระอูและกอไก่สะกดว่า ปอ ลอ อู กออ่านว่าปลูก คำว่าผักมาจากผอผึ้งประสมกับสระอะ และกอไก่สะกดว่า ผออะ กออ่านว่าผัก รวมเป็นปลูกผัก ต่อไปเรามาดูคำที่มาจากมาตราแม่กดกันนะคะ มาตราแม่กดคือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กดกันดีกว่าค่ะ พูด คำว่าพูดมาจากพอพานประสมกับสระอูและดอเด็กสะกดว่า พอ อู ดออ่านว่า พูด แปด คำว่าแปดมาจากปอปลาประสมกับสระแอและดอเด็ก สะกดว่าปอ แอ ดออ่านว่าแปด ขาด คำว่าขาดมาจากขอไข่ประสมกับสระอาและดอเด็ก สะกดว่าขออาดออ่านว่าขาด มิดชิด คำว่ามิดชิด สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่ามิด มาจากมอม้า ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า มอ อิ ดอ อ่านว่า มิด คำว่าชิด มาจากชอช้าง ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า ชอ อิ ดอ อ่านว่า ชิด รวมเป็น มิดชิด ปิดเปิด คำว่าปิดเปิด สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าปิด มาจากปอปลา ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า ปอ อิ ดอ อ่านว่า ปิด คำว่าเปิด มาจากปอปลา ผสมกับสระเออ และดอเด็ก สะกดว่า ปอ เออ ดอ อ่านว่า เปิด รวมเป็น ปิดเปิด เมื่อทบทวนคำในมาตราแม่กก และคำในมาตราแม่กดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาพบกับคำในมาตราแม่กบกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ มาตราแม่กบ คือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ถ้าอย่างนั้นเราไปดูคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากคำว่า อาบ คำว่าอาบ มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอา และบอใบไม้ สะกดว่า อ อา บอ อ่านว่า อาบ โอบ คำว่าโอบ มาจาก ออ่าง ผสมกับสระโอ และบอใบไม้ สะกดว่า อ โอ บอ อ่านว่า โอบ จับ คำว่าจับ มาจากจอจาน ผสมกับสระอะ และบอใบไม้ สะกดว่า จอ อะ บอ อ่านว่า จับ รับมอบ คำว่ารับมอบสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่ารับ มาจากรอเรือ ผสมกับสระอะ และบอใบไม้ สะกดว่า รอ อะ บอ อ่านว่า รับ คำว่ามอบ มาจากมอม้า ผสมกับสระอ และบอใบไม้ สะกดว่า มอ อ บอ อ่านว่า มอบ รวมเป็น รับมอบ ราบเรียบ คำว่าราบเรียบ สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าราบ มาจาก รอเรือ ผสมกับสระอา และบอใบไม้ สะกดว่า รอ อา บอ อ่านว่าราบ คำว่าเรียบ มาจาก รอเรือ ผสมกับ สระเอีย และบอใบไม้ สะกดว่า รอ เอีย บอ อ่านว่า เรียบ รวมเป็น ราบเรียบ เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว ต่อไปเรามาทราบความหมายของคำในมาตราแม่กบกันนะคะ คำว่าอาบ หมายถึงเอาน้ำรดตัวเพื่อแก้ร้อน หรือชำระล้างเหงื่อใคร โอบ หมายถึง รวบด้วยแขนทั้งสองข้าง กอด ตีวงล้อมเข้าไป จับ หมายถึง อาการที่ใช้มือแตะต้องสิ่งใดสิ่งหนึ่ง รับมอบ หมายถึง ยื่นมือออกถือเอาสิ่งของที่ส่งไปให้ ราบเรียบ หมายถึง ราบเสมอกัน เมื่อน้องๆได้รู้จักกับความหมายของคำในมาตราแม่กบกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่าคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วกลับมาพบกับพี่ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ